ในสมัยโบราณ การติดต่อสื่อสาร หรือการสื่อสารต่างๆ ทั้งในด้านวิทยุ โทรทัศน์ และอินเทอร์เน็ต ยังไม่มีการพัฒนาก้าวไกลเหมือนในสมัยปัจจุบัน วัยรุ่นไทยในสมัยอดีตจึงยังไม่มีสิ่งยั่วยุที่เกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์ ทำให้วัยรุ่นในสมัยอดีตมีค่านิยมเรื่องเพศที่อยู่ในขอบเขตที่เหมาะสม แต่การพัฒนาของสื่อต่างๆในปัจจุบันทำให้มีสื่อออกมามากมาย ทั้งสื่อที่ส่งผลกระทบต่อสังคม ทั้งทางด้านบวกและด้านลบ แน่นอนว่าสื่อที่มีอิทธิพลอย่างมากต่อความคิดและค่านิยมของวัยรุ่นในสมัยใหม่ ย่อมเป็นสื่อที่ส่งผลให้เห็น ทั้งในด้านลบมากกว่า เห็นได้จากปัญหาสังคมต่างๆในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปัญหาการค้าประเวณี น้องอะตอม เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งในประเทศไทย เธอได้ก้าวสู่วงการของการค้าประเวณีอย่างเต็มตัว เมื่อเธออายุได้เพียง สิบเก้า ปี
ไม่ทราบว่าน้องอะตอมเข้าสู่วงการนี้ได้ยังไงคะและคิดยังไงถึงทำอาชีพนี้คะ
ที่แรกเพื่อนก็แนะนำมาค่ะพี่ เขาบอกกันว่ามันเป็นงานสบายรายได้ดี หนูก็เลยไม่คิดอะไรมากค่ะ เพราะว่าหนูอยากมีเงินใช้ ที่บ้านส่งเงินมาในแต่ละเดือนก็ไม่ค่อยจะพอใช้อยู่แล้วอะค่ะ แล้วแฟนหนูเขาก็ไม่ว่าอะไรนะคะ เพราะหนูยังให้เงินเขาเอาไปใช้อยู่เลยค่ะพี่
ทำไมแฟนน้องถึงไม่ว่าล่ะคะที่น้องมาทำอาชีพแบบนี้
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่ เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนี่คะ เพราะเงินมั้งคะเขาจึงยอม
น้องคะพี่วานหยิบแป้งให้พี่หน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้อง พี่ว่าหน้าตาอย่างน้องน่าจะทำงานกับพี่ได้นะ
ค่ะ งานอะไรเหรอคะ
งานสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะอาจารย์เป็นงานง่ายๆ เงินดี ทำงานไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ ก็ได้แล้ว
เอออะตอม
หืม
พรุ่งนี้ต้นไปเที่ยวกับเพื่อนอ่ะอะตอมมีเงินให้ต้นใช้ไหม
ไม่มีอ่ะเออมีคนชวนเขาไปทำงานอ่ะงานผู้หญิงอ่ะเป็นงานสบายได้ตังค์เยอะด้วยนะตัวเองเขาทำไหมอ่ะ
อืม ก็ลองทำดูสิได้เงินดีนี่
อืม
สวัสดีค่ะเฮีย คุณน้องสวัสดีเฮียสิคะ
ดีครับ อ๋อดีครับ
วันนี้พาน้องมาดูตัวค่ะเฮียน้องเขาอยากทำงานกับเราค่ะ
อ๋อมือใหม่ครับ
ใหม่กิ๊กเลยค่ะเฮีย
อ๋อเราครับชื่ออะไรครับ
อะตอมค่ะ
อ๋อตอมลองหมุนตัวให้เฮียดูหน่อยครับ อ่าเฮียอยากถามอะตอมว่าอะตอมเคยมีอะไรหรือเปล่านะครับ
ก็เคยมีแฟนคนหนึ่งค่ะ
แหมเฮียแค่คนเดียวเองก็แค่แฟนเขาไม่เป็นไรหรอกค่ะ
อืม อ๋ออย่างนั้นเดี๋ยวเฮียก็จะจะนะ จะพยายามหาให้ละ
โอเคค่ะเฮีย
อืม
โอเคนะคะน้องพรุ่งนี้เริ่มงานได้เลยค่ะ
ครั้งแรกที่น้องมาทำอาชีพอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกกลัวๆนะคะพี่ ใครก็ไม่รู้จะมามีอะไรกับหนูอะค่ะ แต่ก็ต้องยอมเขาไปในเมื่อเลือกที่จะทำอาชีพนี้แล้ว ครั้งแรกๆก็ราคาดีนะคะพี่ แต่พอนานไปอะราคามันก็ลดลงเรื่อยๆอะค่ะ เพราะว่ามันมีเด็กใหม่เข้ามา แต่หนูก็ยังโอเคอยู่นะคะ
น้องคิดที่จะเลิกทำอาชีพนี้ไหมคะ
หนูก็อยากเลิกนะคะพี่ แต่ถ้าหนูเลิกทำแล้วหนูจะเอาเงินที่ไหนใช้อะคะ แฟนหนูเขาคงจะทิ้งหนูไปอะค่ะ เพราะว่าหนูไม่มีเงินให้เขาใช้อะพี่
โหลสวัสดีครับ
มึงมีเด็กใหม่มาไหม
อ๋อ เฮฟเซียเพิ่งมาใหม่เลยออเลยครับ เป็นเด็กนักศึกษาด้วยนะครับ
เท่าไหร่
แปดพันบอกให้คืนเลยครับเซีย
มาใหม่แน่นะ มึงไม่ได้ย้อมแมวมาให้กูนะ
ครับเซีย เด็กใหม่มั่นใจเลยครับ ขาประจำอย่างเสียผมไม่ยอมแพ้หรอกครับ ตกลงว่าที่เดิมครับเสีย
โอเค จัดมา ที่เดิมห้าทุ่ม
ครับเสียขอบคุณครับ ยินดีครับยินดีได้ให้บริการครับเสีย
สวัสดีค่ะ
อะตอมใช่ไหม เมื่อกี้ พี่เสียเขาโทรมาหาน่ะคืออะตอมพร้อมรับแขกนะครับคืนนี้
วันนี้เลยเหรอคะ เร็วไปไหมคะ
อืม อ๋อถ้าไม่อยากทำเดี๋ยวเฮียให้คนอื่นทำก็ได้นะครับ คือ เสียคนเนี้ยเขาเงินดีด้วยอ่ะ ตั้งห้าพันเลยอ่ะคืนเดียว
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะ ที่ไหนคะ
นะงั้นที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์ห้าทุ่ม ไปรอเสียก่อนเวลาก็ดีนะ
อ๋อค่ะได้ค่ะเวลาขึ้นแกนห้าทุ่มนะคะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ เสียค่ะสวัสดีค่ะ น้องไม่กลัวที่บ้านเสียใจเหรอคะที่มาทำอาชีพแบบนี้
หนูก็กลัวนะคะพี่ พอเขาอะส่งให้หนูมาเรียนแต่หนูกลับมาทำอาชีพอย่างนี้ มันก็คงกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าในเมื่อหนูเลือกที่จะทำแล้ว
ไม่ทราบว่าน้องมีอะไรจะฝากถึงคนที่กำลังคิดที่จะทำอาชีพนี้ไหมคะ
ก็อยากให้เขานะคะ คิดให้ดีๆก่อนที่จะทำนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นคุณต้องมานั่งเสียใจในภายหลังเหมือนหนูนะคะ
จากบทสัมภาษณ์ของน้องอะตอมทำให้เราได้เห็นถึงตัวอย่างการค้าประเวณีเพียงบางส่วนเท่านั้น ยังมีอีกหลากหลายรูปแบบที่เราไม่เคยเห็น ทำให้เกิดปัญหาสังคมปมใหญ่ที่พวกเราต้องร่วมมือกันแก้ไข เพื่อทำให้การค้าประเวณีนี้หมดไปจากสังคมไทย
ฉันก็แค่กลัวว่าจะมองไม่ชัดที่จะพูดอาจจะดูไม่ดีนะได้โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M R ออกช้าๆให้เป็นรูปตัว M เริ่มจากข้างขวาแล้วขยับข้างซ้าย นั่งตรงนั้นเธอไม่ต้องไปไหนได้โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M R ออกช้าๆให้เป็นรูปตัว M